สวัสดีครับผมวันนี้ Awesome TV ก็จะมาพูดถึงเรื่องอุปกรณ์ 2 ชิ้นที่อยู่ในห้องของลูคัสนะครับ เอาไว้ทำอะไรนะฮะ มีทั้งหมดด้วยกันอยู่ 2 อันก็คือ model shotgun แล้วก็ของเล่นเป็นขวานของเล่นนั่นเองนะครับ ซึ่งใน 2 อุปกรณ์นี้นะครับจะเอาไว้สำหรับปลดล็อกของทั้งหมด 2 ชิ้นด้วยกันนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าจะมีอะไรบ้างนั่นเองนะฮะ เริ่มแรกในส่วนของ shotgun นะครับ shotgun model shotgun นั่นเองนะครับเป็นปืนของเล่นนั่นเองนะครับ เอาไว้สำหรับปลดล็อก shotgun ที่เราเอาไปวางไว้ใน ห้อง shotgun นะครับ ที่ เวลาเราลงไปกดเอา shotgun มันจะเกิดประตูล็อกขึ้นมานะครับแล้วก็เอา model shotgun เนี้ยของลูคัสเนี่ยไปใส่ไว้นะครับ เราก็จะได้ลูกซอง 2 อันนั่นเองนะครับ ในส่วนของขวานของเล่นนะครับ เราก็สามารถที่จะเดินไปตรงในตามทางที่ผมบอกได้เลยนะฮะ ตรงนี้ครับตามภาพที่ผมบอกนั่นเองนะครับ เราสังเกตที่ตรงทางเข้าของลูคัสนะครับผม หลังจากนั้นเราก็จะเดินเข้าไปเรื่อยๆ จะเจอกับทางเข้าไปฉายแสงนั่นเองนะฮะ หลังจากนั้นเราก็เอาขวานไปฉายแสงนะครับ แล้วก็ตั้งให้มันเป็นเลข 7 นั่นเองนะครับ จะได้เป็น 13579 นะครับ หลังจากนั้นหีบจะโผล่ขึ้นมานะครับ เปิดออกมาปุ๊บ เราก็จะได้ในส่วนของ stabilizer ขึ้นมานั่นเองนะฮะ แล้วเราก็สามารถฉีดได้นั่นเองนะครับ สามารถที่ทำให้เรา reload กระสุนได้เร็วขึ้นนั่นเองนะครับ สำหรับคนที่ยังสงสัยในเรื่องต่างๆ ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้นั่นเองนะฮะ เอาไว้เดี๋ยวเราไปพบกันในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ